สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกเล่าเกี่ยวกับการรับสมัครงานนะครับ ประกาศองค์การเภสัชกรรมนะครับ รับสมัครคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นพนักงาน สังกัดหน่วยงานต่างๆ ในองค์การเภสัชกรรมนะครับ เป็นผู้ที่สำเร็จการศึกษาวุฒิเภสัชศาสตรบัณฑิต เพื่อที่บรรจุเป็นพนักงานทดลองงานในตำแหน่งเภสัชกร 5 นักการตลาด 5 และเจ้าหน้าที่พัสดุ 5 นะครับจำนวน 33 อัตรานะครับ โดยมีรายละเอียดรับสมัครดังนี้นะครับ 1. เภสัชกร 5 จำนวน 1 อัตรานะครับ อยู่ในสังกัดแผนกตรวจสอบคุณภาพทางจุลชีววิทยา 1 นะครับ 2. เภสัชกร 5 จำนวน 1 อัตรานะครับ สังกัดแผนกตรวจสอบคุณภาพทางจุลชีววิทยา 2 กองตรวจสอบคุณภาพทางจุลชีววิทยาฝ่ายประกันคุณภาพ 3. เภสัชกร 5 จำนวน 1 อัตรานะครับ สังกัดแผนกศูนย์ควบคุมเอกสาร กองพัฒนาระบบคุณภาพฝ่ายประกันคุณภาพ 4. เภสัชกร 5 จำนวน 1 อัตรานะครับ สังกัดกองพัฒนาระบบคุณภาพฝ่ายประกันคุณภาพ 5. เภสัชกรจำนวน 1 อัตรานะครับ สังกัดแผนกพัฒนาระบบคุณภาพ 1 กองพัฒนาระบบคุณภาพฝ่ายประกันคุณภาพ 6. เภสัชกร 5 1 อัตรานะครับ 7 1 อัตรานะครับ สังกัดแผนกมาตรฐาน GMP นะครับ กองพัฒนาระบบคุณภาพฝ่ายประกันคุณภาพนะครับ 8 เภสัชกร 5 จำนวน 2 อัตรานะครับ สังกัดแผนกพัฒนากระบวนการผลิตนะครับ 9 เภสัชกร 5 จำนวน 1 อัตรา สังกัดแผนกพัฒนากระบวนการผลิต 10 เภสัชกร 5 จำนวน 1 อัตรา แผนกพัฒนาวิธีวิเคราะห์ กองมาตรฐานการผลิตประกันฝ่ายประกันคุณภาพ 11 สังกัดแผนกมาตรฐานผลิตภัณฑ์ 1 กองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ฝ่ายประกันคุณภาพ 12 1 อัตรา สังกัดแผนกมาตรฐานผลิตภัณฑ์ 2 กองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ฝ่ายประกันคุณภาพ 13 เภสัชกร 5 1 อัตรา 14 2 อัตรา 15 นักการตลาด 1 อัตรา นักการตลาด 5 3 อัตรา นักการตลาด 5 1 อัตรา เจ้าหน้าที่พัสดุ 1 อัตรา เภสัชกร 5 1 อัตรา 20 1 อัตรา 21 2 อัตรา 22 1 อัตรา 23 1 อัตรา 24 1 อัตรา 25 2 อัตรา 26 1 อัตรา 27 1 อัตรา สังกัดแผนกผลิตภัณฑ์ยากองปฏิบัติการทะเบียนฝ่ายทะเบียนและกฎหมายผลิตภัณฑ์ หมายเหตุนะครับ ตำแหน่ง 24 ถึง 26 ปฏิบัติงานที่องค์กรเภสัชกรรม อำเภอทับกวาง จังหวัดสระบุรี ตำแหน่งที่ 27 ปฏิบัติงานที่องค์กรเภสัชกรรม ถนนพระราม 6 นะครับ อัตราเงินเดือนที่จะได้รับนะครับ วุฒิเภสัชศาสตร์บัณฑิตนะครับ อัตราเงินเดือนแรกบรรจุ 21,250 บาท อายุคุณสมบัตินะครับ อายุไม่เกิน 35 นะครับไม่เกินเพศไม่จำกัดเพศนะครับ สามารถยื่นเอกสารได้เลยนะครับ ตามที่ตรงที่ในใบประกาศเลยนะครับ ส่วนวันที่เวลาและสถานที่รับสมัครนะครับ ทางอีเมลตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายนนะครับกำหนดวันรับสมัครกำหนดวันประกาศรายชื่อนะครับ วันที่ 7 มิถุนายนนะครับ คัดเลือกสัมภาษณ์ ภายหลังจากการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการคัดเลือกนะครับ ทดสอบปฏิบัติงานภายหลังการประกาศผลการสัมภาษณ์ ส่วนหมายเหตุก็ตามในประกาศเลยครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดใบสมัครได้ทางเว็บไซต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ข้อมูลรายละเอียดประวัติการทำงานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีเรื่องอะไรก็มาบอกต่อๆกันได้ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ สวัสดีครับ